กราบสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ AudioNice Center นะครับโอ้โหบอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะเรามีอีกหนึ่ง product นะครับที่ผมนำมาเปิดตัวนะครับในงาน AudioNice ครบรอบ 9 ปี Anniversary ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมนำมาเรียกว่า preview รีวิวให้กับทุกๆท่านได้เห็นตัวเป็นๆนะครับ กับแบรนด์นี้เลยครับ ตัวรองที่ให้ความเป็นธรรมชาติ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นอนาล็อกเข้ากับหูมนุษย์ได้มากที่สุดครับ เรียกว่า HIFI Base เนี่ยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเพราะว่าแนวปรัชญาหลักความคิดของเขาเลย เขาไม่เน้นโลหะมากจนเกินไป เพราะผู้สร้างผู้ออกแบบนั้นนะครับเป็นนักเล่นระดับ High End นะครับที่เล่นมาแล้วทั่วทุกสารทิศในโลกนะครับ และเป็นระดับ High End นี่เขาบอกเลยว่าเขาฟังแล้วจนต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับ ที่ให้เสียงเข้ากับหูมนุษย์เป็นอนาล็อกธรรมชาติสูงสุดนั่นเองครับอ่ะ HIFI Base นะครับนี่กล่องนะครับ จริงๆจะมีถุงให้ด้วยนะครับผมเรียกว่าสวยงามเลยนะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเปิดตัวที่ AudioNice และมีที่ AudioNice Center รามอินทราขายเพียงรายเดียวในประเทศไทย และจะมีนะครับ เจาะตลาดไปในร้าน dealer ทั่วประเทศในเร็ววันนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนกำลังให้การตอบรับให้ความสนใจกับ HIFI Base มาก ๆ ใครที่กำลังมองหาตัวรองนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับผมขออนุญาตเปิดแกะกล่องให้ดูเลยนะครับผมนี่นะครับ จะมีโลโก้ด้านในอีกนะครับ แล้วก็มีนี่ เขาเรียกว่าฟองน้ำนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ จัดรองมาเป็นอย่างดีนะครับ สวยงามมากๆ งานเขาเป็นงาน handmade นะครับสำหรับ Hifi Base นะครับ งานค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างมาสักหนึ่งตัวให้กับพี่น้องทุกๆท่านได้ดูกันนะครับ สำหรับ Hifi Base ตัวนี้เป็นสี black นะครับ สีดำนะครับ จะมีความเรียบหรูนะ ที่เราเห็นรอบนอกนี้เลยครับ จะเป็นงาน handmade ที่เป็นหนังแท้นะครับผม โดยผลิตจากโรงงานเดียวกับกระเป๋าของคุณผู้หญิงเลย คุณภรรยาคุณผู้หญิงเนี่ยกระเป๋าแบรนด์เนมนี่จะเป็นโรงงานเดียวกันกับกระเป๋าแบรนด์เนมครับที่ส่งออก ไปสู่ต่างประเทศนะครับผมเรียกว่ามีแบรนด์ขายเป็นของตัวเองด้วย แต่ว่าวันนี้มาทำให้กับแบรนด์ Hifi Base ครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีโลโก้ที่ปั๊มลงมาในนี้ การปั๊มเนี่ยจะใช้เกรดปั๊มเดียวกับที่อยู่ในรถซุปเปอร์คาร์หรือในรถยุโรปนะครับ สังเกตครับจะมีความสวยงามเรียบหรู เหมือนกระเป๋าแบรนด์เนมของผู้ชายยังไงก็ไม่รู้ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับตัวนี้วัสดุหลักๆนะครับ ของเขาเลยนะฮะต้องบอกว่า เขาได้ R&D นะครับค้นคว้าวิจัยมาเป็นอย่างดีว่า วัสดุที่สลายแรงสั่นสะเทือนได้ดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับของโลกนั่นก็คือ ไม้ก๊อกครับโอ้โหแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ของ Hifi Base เขาจะเป็นไม้ก๊อก ที่เป็นพิเศษกว่าปกติทั่วๆไปนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นโนว์ฮาวนะครับผมและมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะ นี่ฮะเท่าฝ่ามือเลยนะครับ แต่ส่วนด้านบนของเขาจะมีส่วนประกอบของสแตนเลสอยู่ด้วยนะครับผม เพราะตัวนี้เนี่ยสแตนเลสนะครับเขาแจ้งเลยว่าจะให้ช่วยในเรื่องของย่านความถี่กลางไปถึงสูงนะครับ เรียกว่าให้รายละเอียดที่มีความสมจริงไม่กัดหูนั่นเองครับ ถ้าสังเกตนะครับทางด้านบนของตัวชิ้นงานสแตนเลสตัวนี้นะครับที่เงางามสวยงามเนี่ยก็จะมีรูครับที่สามารถรองรับกับ spike ต่างๆ ของลำโพงต่างๆ หรือของแอมป์ต่างๆ ก็ได้นะครับ เรียกว่ามาแบบพอเหมาะพอดีนะครับผมงานค่อนข้างจะเรียบหรูมากๆ และที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วัสดุทั้งหมดนี้จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผม นะฮะอาจจะยกเว้นสแตนเลสเพียงอย่างเดียว เพราะ สวยงามขึ้นอะไรอย่างนั้นเลย แล้วก็ถือว่าเป็นงานหนังที่แบบดูพรีเมียมมากๆครับผม และให้คุณภาพเสียงนี่ต้องบอกว่าจากการทดสอบเลย เสียงของ Hifi Base นะครับ จะมีโทนออกไปทาง warm ครับ มีโทนอุ่น ให้ความเป็นธรรมชาตินะครับผม ให้รายละเอียดของเสียงที่ดี และให้ dynamic ตัวโน้ตที่แบบชัดเจน เสียงร้องนี้ออกมาแบบ มีอารมณ์เพลง ที่ชอบมากๆ คืออารมณ์เพลง และเสียงที่ให้ความเป็นอนาล็อก คือเมื่อ การสลายหลักการสลายแรงสั่นสะเทือนมันหายไปเยอะแล้วเนี่ยมันทำให้เราได้เสียงที่มีความเคลียร์มากขึ้นนะครับผมและมีความธรรมชาติมากขึ้นด้วย ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าถือว่าเป็นตัวรองในระดับถ้าพูดถึงราคาใน range ของเขานี้เป็นระดับราคาที่เรียกว่าน่าจะถูกเกือบจะที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ราคาดีมากๆ ซึ่งวันนี้ AudioNice Center รามอินทราของผม จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการเปิดตัว HIFI Base ให้แน่นอนนะครับผมนะฮะหั่นราคากันแบบดีๆไปเลย เพราะอยากให้ทุกคนได้ใช้นั่นเองนะครับ เรียกว่าผู้ออกแบบผู้สร้างนี่บอกเลยนะครับของ HIFI Base เนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเสียงที่เป็นธรรมชาติ เราฟังโลหะกันอยู่มันไม่บาดหูไม่คมขนาดเขาใช้มาหมดแล้วนี่เขาบอกมันจะมีความกัดหูอยู่เล็กน้อยนะครับผมนะฮะต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่ชอบ แต่ถ้าเสียงที่เขา วิเคราะห์วิจัยมาแล้ว ตัวนี้เขากล้าการันตีเลยว่า มันให้ความเป็นอนาล็อกสูงมากๆนะครับ และช่วยยกระดับคุณภาพเสียงในทุกๆย่าน ที่ชอบอีกหนึ่งประการของ HIFI Base ตัวนี้นะครับ ก็คือส่วนด้านล่างของเขานะครับ จะใช้เป็นใยสังเคราะห์ครับ ซึ่งตัวนี้เขาใส่ใจในเรื่องของในกรณีที่นักเล่นเวลาจะเคลื่อนย้ายลำโพง ปรับ adjust ลำโพง set up ลำโพงด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถขยับเคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็มีหลาย ๆ แบรนด์ดัง ๆ นะครับ ก็สามารถขยับเคลื่อนตัวได้ ซึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะต้องมี toe in ในส่วนของลำโพง หรือเคลื่อนย้ายอยู่บ้าง ตัวนี้สะดวกมาก ๆ ครับ และอย่างในห้องนี้นะครับ ผมก็ใช้ HIFI Base นะครับ คู่กับลำโพง Bowers Wilkins พอใช้ตัวรองของ HIFI Base ไปแล้ว สิ่งแรกเลยคือ หน้าตาหรูหราดูพรีเมียมนะครับ เหมือนใส่รองเท้าที่แบบว่ารองเท้าหนังแบบสวยๆ หรูๆ งามๆ แบรนด์เนมอะไรประมาณนั้น เพราะเกรดนี่คือกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่แล้วนะครับผม Audio Nice Center ครับ เราก็เรียกว่ามีชุดฟังเพลงนะครับ แล้วก็ตัวรองแบบนี้ให้ทดสอบแน่นอนนะครับ สามารถแวะมาได้ที่ร้าน Audio Center รามอินทราครับ ซึ่ง HIFI Base ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับน้ำหนักได้ต่อ 1 ชิ้นนี้นะครับ มากถึง 40 กิโลกรัมครับ โอ้เยอะนะครับ หรือว่าแอม1ตัวนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเราใช้ 1 กล่องมี 4 ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะรองรับคูณ 4 ไปเลยครับ 160 กิโลกรัมครับ เรียกว่าเพียงพอต่อทุกอุปกรณ์ของเครื่องเสียง นอกจากที่ใช้รองลำโพงได้แล้วก็ยังสามารถรอง Amplifier หรือเครื่องเล่นต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม เรียกว่าใช้งานได้หลากหลาย อย่างอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้รองอุปกรณ์เครื่องเสียงอยู่ก็เป็นชั้นวางของ Solitec ครับ ตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลนะ ตัวนี้ HIFI Base จึงทำออกมามี 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีดำและสีน้ำตาลเหมือนหนังน้ำตาล เอาง่ายๆเวลาคุณซื้อรถยุโรปตัวอย่างเช่นรถเบนซ์ Mercedes-Benz อย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้เลือกนะ เอาเป็นเบาะหนังดำหรือเบาะหนังน้ำตาล อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ และเป็นงานเกรดใกล้เคียงกันเลยนะครับผมพอลองกับชั้นวางไปนี่ก็ทุกมิติก็ขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าใส่แล้วขึ้นถอดไม่ออกเลย ในราคาวันนี้ AUDIONICE Center รามอินทรานะครับ เรามีราคาพิเศษให้ 1 กล่องมี 4 ตัวนะครับผมปกติอยู่ที่ 8,500 บาท วันนี้นะครับ ผมแอดดี้นะฮะ ให้พิเศษในราคาเปิดตัวนะครับ เพียง 10 ชุดแรก ชุดหนึ่งมี 4 ตัวนะครับ 10 กล่องแรกนะครับ 10 ชุดแรกจาก 8,500 เหลือเพียง 5,500 บาทพอครับ โอ้โหนะครับ รับรองเลยครับว่าใครที่กำลังหาตัวรองดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับ การเล่นเครื่องเสียงถามว่าจำเป็นต้องรองไหม ผมใช้คำว่าจำเป็นนะครับผมนะฮะเพื่อ เรียกว่าสลายแรงสั่นสะเทือนยังไม่พอแต่ให้คุณภาพเสียงในทุกๆย่านที่ดีขึ้น เบสลงหนักขึ้น ตัวโน้ตลงกระชับขึ้น เสียงร้องที่มีความเคลียร์สะอาดกระจ่างมากขึ้น รายละเอียดหางเสียงที่ดีขึ้น และ Hifi Base นั้นจะให้ความเป็นธรรมชาติ และเหมาะกับหูมนุษย์มากที่สุดเลยครับสำหรับตัวนี้เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ศรัทธาโลหะล้วนๆทั้งหมด แต่เขาเลยใช้วัสดุที่เป็นไม้ก๊อกแบบพิเศษ นะครับ และนำมาผลิต แบบดีที่สุดให้กับนักเล่นเครื่องเสียง high-end ในวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดสนใจราคาพิเศษแบบนี้ 5,500 บาทนะครับ โปรโมชั่นอยู่จาก 8,500 บาท ที่ AUDIONICE Center รามอินทรานะครับผม วันนี้ท่านใดนะครับที่เล่นเครื่องเสียงอยากมีความสุขนะครับ อยากมีตัวรองฝากไว้ด้วยกับ HIFI BASE ครับ วันนี้ผมแอดดี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ